สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อนชาแนล มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยให้ฟังว่า ไม่มีวาสนาบารมีเพราะเหตุใด นะคะ คำว่าวาสนาบารมีนะคะสำคัญนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราขาดวาสนาบารมีใช่ไหมคะ เราเก่งแค่ไหนนะคะ ก็ประสบความสำเร็จ ได้ยากนะคะ เพราะว่าไม่มีบุญนะคะ ไม่มีวาสนา ไม่มีบารมีมาหนุนในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ การที่ไม่มีวาสนาเพราะเหตุใดนะคะ ก็คือ เมื่อชาติก่อนนะคะ กรรมจากชาติก่อนไม่เคยนับถือชื่นชมผู้ที่ นับถือธรรมะนะคะ ไม่เคยนะคะศรัทธานะคะ ใน ตัวของผู้ที่นับถือธรรมะนะคะ และคิดว่านะคะ เขานับถือ แบบหลอกๆนะคะ หรือเขาทำเพราะอยากได้หน้าอะไรประมาณนี้ นะคะ ถ้าท่านใดที่อคติกับคนสวดมนต์ไหว้พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ฟังไว้นะคะ แต่ไม่ได้ให้เชื่อนะคะ ทำให้ชาตินี้นะคะ ทำให้ชีวิตในชาตินี้นะคะ ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรนะคะ สิ่งที่สมควรจะได้ก็ไม่ได้นะคะ ตำแหน่งที่ควรจะได้ก็ไม่ได้นะคะ ทำอะไรนะคะ หรือทำดีแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งดีๆที่เราจะได้นะคะ ก็จะวืดไปหมดเลย นะคะ ในส่วนของชาติก่อนชาติที่แล้วใช่ไหมคะ หรือชาติก่อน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 นู้นนะคะ พวกเรา จะไม่ได้ นะคะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะสามารถระลึกชาติได้ไหม ในส่วนนี้สามารถระลึกชาติได้นะคะ ท่านต้องไป นั่งวิปัสสนากรรมฐานนะคะ อันเนี้ย จะช่วยได้นะคะ จะทำให้เราระลึกชาติได้หลายชาติด้วยนะคะ ต้องปฏิบัติจริงจังนะคะ ถึงจะเห็นผลจริงนะคะ ไม่ใช่ปฏิบัติหลอกๆแล้วมามโนหลอกกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ถามว่าสามารถลดกรรมได้ไหมนะคะ ชาติก่อนเราไม่รู้ใช่ไหมคะ อะไรยังไงแค่ไหนใช่ไหมคะ แต่ชาตินี้สิ่งที่จะทำให้ทุเราเบาบางลงไปได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ให้ถือศีลห้านะคะ ศีลห้า มีสัจจะนะคะ สวดมนต์ไหว้พระและให้นั่งสมาธิทุกวันนะคะ ในส่วนของบทสวดนะคะ สิ่งที่อยากแนะนำนะคะก็ หลักๆนะคะก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกติทั่วไปนะคะและเพิ่มเติมนะคะคือบทพาหุงมหากา นะคะ นั่งสมาธินะคะ ลองทำดูนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่า สิ่งที่เราเจออยู่ที่มันแย่ๆใช่ไหมคะมันจะดีขึ้นนะคะ ในส่วนนั้นนะคะเพื่อนๆให้ทำบุญตักบาตรทุกวันนะคะถ้าทำได้ทุกวันจะดีมาก ถ้าท่านไม่สะดวกใช่ไหมคะ ถ้าไม่สะดวกนะคะให้ตักบาตรทุกวันพระนะคะ ถวายสังฆทานบ่อยๆนะคะ2เดือนครั้ง3เดือนครั้งนะคะ สร้างพระพุทธรูปนะคะเพื่อนๆนะคะ สร้างพระพุทธรูปหรือนะคะ พระพุทธรูปองค์นั้นนะคะเป็นพระประธานให้วัดที่ธุรกันดารก็ได้นะคะในส่วนนี้เราจะได้ บุญนะคะ หลายต่อนะคะ ให้ทำทานกับคนยากจนนะคะ ทำทานทำบุญทำทานกับคนยากคนจนนะคะ ถ้าเรามีไม่เยอะใช่ไหมคะ เราแบ่งปันตามกำลังที่เราสามารถแบ่งปันได้ นะคะ ท่านใดนะคะที่ชีวิตของคุณนะคะที่ผ่านมานะคะ ทำดีแค่ไหนก็ไม่เจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะ ถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะคะท่านกำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่พอดีนะคะ ตั้งใจทำตามได้เลยนะคะ ไม่สงวนนะคะ ท่านลองเอาไปทำจริงจังนะคะ ท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะภายใน 45 วัน นะคะ ท่านที่เจอปัญหาอยู่นะคะ หาทางออกไม่เจอนะคะ ตั้งใจทำจริงจังค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นผลแน่นอน นะคะ อำนาจนะคะวาสนาบารมีนะคะสำคัญนะคะ สำคัญในการที่เราทำงานในทางโลก นะคะเพื่อจะให้ตัวเราประสบความสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ วาสนาบารมีนะคะสำคัญมากนะคะถ้าขาดวาสนานะคะ บารมีนะคะสิ่งที่เราควรจะได้มันก็จะไม่ได้ นะคะเพื่อนๆนะคะพอรู้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะอยาก บอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ การที่เราเห็นท่านใดนะคะ สวดมนต์ไหว้พระหรือเขาทำบุญใดๆ ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเราได้บุญง่ายๆโดยการที่เรานะคะอนุโมทนาสาธุด้วยใจจริงนะคะ คนที่เขาทำนะคะสมมุติเราเห็นเขาใช่ไหมคะตักบาตรนะคะ ด้วยของปราณีตใช่ไหมคะ คนที่เขาทำค่ะเขาได้บุญ 100% เต็มนะคะเพื่อนๆแต่เราล่ะ เราอยากทำแต่เราอาจจะยังไม่สะดวกใช่ไหมคะบังเอิญอาจจะขับรถผ่านใช่ไหมคะเพื่อนๆเราอนุโมทนาสาธุกับเขาด้วยใจจริงกับเพื่อนๆค่ะ เราได้บุญกับเขา 90% นะคะ และถ้ามีคนทำบุญตักบาตรอยู่นะคะ10คน เราได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ เพราะว่าเราสาธุกับทุกท่านใช่ไหมคะและถ้ามีคนทำบุญ100คนล่ะคะ เราได้บุญเยอะนะคะเพื่อนๆนะคะ การที่เราอนุโมทนาสาธุนะคะ เป็นบุญเหมือนกันนะคะซึ่งหลายๆท่านอาจจะมองข้าม การที่สาธุที่ให้ได้บุญนะคะคือสาธุด้วยใจจริงนะคะไม่ใช่สักแต่ว่าพูดคำว่าสาธุเพื่ออยากได้บุญกับเขาตรงนี้ไม่ได้บุญนะคะ อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะท่านใดที่ ตังไม่พอนะคะอยากทำบุญนะคะไม่พอคำว่าทำบุญหมายถึงว่าให้ทานนะคะในการทำบุญตักบาตรสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะในส่วนนี้เป็นการทำทานทั้งหมดนะคะ เราเห็นท่านใดทำอยู่นะคะอนุโมทนาสาธุกับเขานะคะ เราได้บุญนะคะ 90% นะคะ 90% ในส่วนของทุกๆท่านนะคะ มีคนหนึ่งทำใช่ไหมคะเราสาธุกับเขาเราได้90ถ้า10คนทำคูณเข้าไปกับเพื่อนๆนะคะ 90% คูณ10คนนะคะอันนั้นคือผลบุญแต่ถ้ามีคนทำ1,000คนล่ะคะคุณเพื่อนๆคูณเข้าไปค่ะอันนั้นคือผลบุญของคุณที่คุณจะได้นะคะ ขอให้คลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับท่านที่มีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่สิ่งที่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะที่มาแนะนำในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ฟังจบนะคะและเราจะมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ โอเคใครเนาะ